สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อลักษณะคู่แท้ของคุณและความสัมพันธ์เป็นอย่างไร เดี๋ยวเราจะมาดูลักษณะของคู่แท้ของคุณนะคะ คนที่แบบ เป็นคู่แท้จริงๆที่คุณจะได้อยู่ด้วยไปตลอดชีวิต หรืออยู่ด้วยกันไปจนแก่เฒ่าอย่างเงี้ย ลักษณะจะเป็นยังไง และลักษณะความสัมพันธ์ของคุณและเขาอ่ะจะเป็นรูปแบบไหนนะคะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวฟังแล้วนะคะ ต้องบอกไว้ก่อนนะว่า มันเป็นแรนดอมเนาะ มันไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบการดูแบบคร่าวๆนะ ดูแบบทั่วๆไป อย่าเพิ่งไปคิดมากนะ เพราะที่กำลังจะทำนายเนี่ย โอเค บางคนฟังแล้วแบบ โอ๊ยไม่เอาอะถ้าเป็นแบบนี้ <laughs> เดี๋ยวมาฟังก่อนนะ ก็คือคู่ของคุณเนี่ย ลักษณะบอกเลยว่าเป็นคนเจ้าชู้ ชัดมาก เป็นคนเจ้าชู้นะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ ต้องใช้คำว่ามากๆด้วย แพรวๆเลยแหละคนเนี้ย เอาใจเก่ง ถ้าอยากได้ใครเนี่ย โห รอดยาก หมายความว่าถ้าเขาแบบตั้งเป้าหมายไปที่ใครอ่ะ เขาสนใจใคร เขาอยากจีบใครอ่ะ เหยื่อคน <laughs> ใช้คำว่าเหยื่อ น่ากลัวไปไหม คนนั้นอ่ะ ก็แทบจะแบบ ยากที่จะปฏิเสธเขาอะ เพราะคนเนี้ย มีเสน่ห์แล้วก็รู้จักการใช้เสน่ห์รู้จักการหว่านเสน่ห์ คือมันจะแบบ ไม่ใช่แนวแบบเข้ามาแบบน่ากลัวด้วยนะ แต่เขาใช้เสน่ห์เป็นในเชิงที่ เข้ามาแล้วเหยื่อ จะต้องติดกับอะ ถ้าบางคนเนี่ย ถ้าบางคนเข้ามาแบบไม่มีศิลปะ บางทีไก่ตื่นอย่างเงี้ย ก็จะไม่ค่อยได้เหยื่อ <laughs> เราไม่อยากใช้คำว่าเหยื่อเลยแต่ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไร ก็จะไม่ค่อยได้เหยื่อแต่ว่าคนคนนี้เขามีศิลปะ มีศิลปะในการเข้าหาคนพูดเป็นคุยเป็นวางตัวเป็นนะคะ คือ ไม่ทำให้ไก่ตื่นอะ แต่กว่าไก่จะรู้ตัวเนี่ยก็คือแบบเข้าไปอยู่ในปากแล้วครึ่งตัวอย่างเงี้ย ประมาณนั้นเลย น่ากลัวไหม <laughs> บางคนฟังแล้วแบบโอ๊ยนี่เหรอคู่ฉัน <laughs> แล้วเขาอะเป็นคนที่แบบ คือกว่าจะหยุดอยู่ที่ใครนะคนเนี้ยนาน กว่าจะหยุดอยู่ที่ใครเพราะเขาเป็นคนค่อนข้างรักอิสระไม่ชอบการผูกมัด แล้วก็ชอบหว่านเสน่ห์ไปเรื่อยแล้วเป็นคนที่คิดมากคือกลัวการผูกมัดกลัวความสัมพันธ์ที่แบบต้องจริงจังอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ คือเขาไม่ชอบอะไรแบบ ซีเรียสอะเพราะตัวเขาเองอะก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะคิดมากคิดเยอะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มันแบบ ที่มันดราม่าหรือมันซีเรียสมันเครียดมากๆเนี่ยเขาไม่ชอบ คนที่จะอยู่กับเขาได้อะ ต้องไม่เอาความเครียดมาให้เขาเพิ่ม ประมาณว่าอยู่ด้วยแล้วสบายใจ อยู่ด้วยแล้วแบบ มีความสุขอะไรแบบเนี้ยไม่ใช่ว่าพอเจอหน้ากันแล้วแบบ คนขี้หึงอีกอย่างหนึ่งคนขี้หึงอยู่กับเขาไม่ได้ ใครที่ขี้หึงมากๆจะมีปัญหา แต่ทีเนี้ยคนคนนี้เราตามหัวข้อก็คือเขาเป็นคู่ของคุณเนาะ ต่อให้คุณจะปฏิเสธยังไงต่อให้คุณจะแบบว่าไม่ฉันไม่ชอบแบบนี้ฉันไม่ชอบคนเจ้าชู้อ่ะแต่ เนี่ยเดวิลออกมาสุดท้ายแล้วคุณก็ปฏิเสธเขาไม่ได้อยู่ดี คุณก็จะแบบหลงเสน่ห์เขาอยู่ดี จะด้วยอะไรก็แล้วแต่เขาอาจจะ ไปตรงสเปคคุณอะไรสักอย่างหรือเขามีวิธีเข้าหาคุณ มีวิธีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณ หลงเสน่ห์เขาจนได้ในวันหนึ่ง ก็อย่างที่เขาบอกว่าคู่กันแล้วมันไม่แคล้วกันหรอก <laughs> แล้วความสัมพันธ์เนี่ยมันจะเป็นความสัมพันธ์ในเชิงที่แบบ ลุ่มหลงอะในช่วงแรกๆอะนะคะมันจะมี passion ต่อการมีความลุ่มหลงคุณเองอะก็จะห้ามใจตัวเองไม่ได้ที่จะไปหลงไหลได้ปลื้มเขา ต่อให้คุณคิดว่า คุณไม่อยากได้คนแบบนี้คุณอยากได้คนที่แบบจริงใจจริงจังไม่ชอบคนเจ้าชู้ไม่ชอบคนหว่านเสน่ห์ กลัวคุณอาจจะคิดมากคุณอาจจะกลัวอาจจะกังวลแต่สุดท้ายแล้ว หนีไม่พ้นหนีไม่ได้ ใจคุณมันกลายเป็นตัวควบคุมอะค่ะ ต่อให้สมองคุณอะสั่งการว่าคนแบบนี้อันตรายนะคนแบบนี้น่ากลัวนะ แต่ สุดท้ายแล้วอะคุณก็จะคล้อยตามเขาไปเอง คุณจะคล้อยตามเขาไป อย่างที่ คุณก็ตอบตัวเองไม่ได้เหมือนกันว่าทำไม ก็มันเป็นคู่กันอะแต่ทีเนี้ย ด้วยความที่ความสัมพันธ์น่ะมันค่อนข้างจะหวือหวานะในช่วงแรก มันอาจจะมีอะไรที่แล้วก็อาจจะมีปัญหากันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ หมายถึงว่ามันไม่ได้ราบเรียบไม่ได้ราบรื่นและไม่ได้แบบใจฟูตลอดเวลา แน่นอนล่ะคุณคู่ของคุณอ่ะเป็นคนแบบเนี้ย เขาจะต้องทำให้คุณใจฟูทำให้คุณแบบว่าฟินมีความสุขแน่นอน แน่นอน แต่ มันก็จะมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ มองดูว่ามันก็จะมีช่วงที่แบบงอนงอนง้อง้อกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ความสัมพันธ์เนี้ยมันก็ต้องใช้ความพยายาม ถามว่ามันจะไปต่อกันได้ไหมไปได้เอ้ยคุณเห็นอะไรไหม8 8 8เป็นความสัมพันธ์ เลข8มันเหมือน infinity อะค่ะแล้วคุณสองคนอะ ตัดกันยากมาก ต่อให้เนี่ย8ถ้วยเหมือนจะเดินหนีจากกันนะแต่ว่า มันแค่ชั่วคราวเท่านั้นแหละ บางคนอาจจะแบบรักๆเลิกเลิกรักๆเลิกเลิกแต่เลิกกันไม่เคยขาดสักที มันเป็นอะไรที่ถูกอกถูกใจกัน เป็นอะไรที่ติดใจกันไม่ใช่แค่คุณติดใจเขาเขาเองก็ติดใจคุณ บางคน พูดตรงๆนะอาจจะเป็นเรื่องเซ็กส์ก็ได้ ไม่มีใครเติมเต็มเขาได้เท่ากับคุณหรือแม้แต่ตัวคุณเองอาจจะไม่มีใครเติมเต็มคุณได้เท่ากับเขา แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องเซ็กส์อย่างเดียวมันเป็นเรื่องของแบบ เรื่องอื่นๆนะเรื่องของการดูแลเรื่องของการเอาใจใส่อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะเรื่องของจิตใจด้วย ด้วยความเป็นคู่กันแล้วอ่ะเนี่ยคนเจ้าชู้ที่ไม่อยากจะผูกมัดกับใครไม่อยากจะไปยึดติดอะไรกับใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยสุดท้ายแล้วเขาอ่ะจะยึดติดอยู่กับคุณเขาจะมาสานสัมพันธ์กับคุณคือไปไหนไม่รอดต่อให้เขาอยากจะเปลี่ยนใจไปหาคนอื่นอยากจะไปแล้วแต่ เดี๋ยวก็วนกลับมา คือไปไม่ได้ มันคาใจมันติดใจมันแบบ มีอะไรบางอย่างในตัวคุณที่คนอื่นไม่มี หรือต่อให้มีก็ไม่ใช่ มันจะเป็นความสัมพันธ์แบบนี้นะ <laughs> โอเค แต่ว่าก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าอันเนี้ยมันเป็นการแบบดูแบบแรนดอมเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปเครียดมากนะ ก็ <laughs> มันอาจจะเป็นเรื่องราวของใครบางคน แต่อาจจะไม่ใช่ทุกคนนะคะ ก็โอเค ประมาณนี้นะ จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ